สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะป้าบัวมาเก็บผักไปใส่ลาบหมูค่ะ ป้าบัวอยากกินลาบหมูซื้อหมูมาแล้ว มาเก็บเครื่องไปใส่ลาบค่ะ วันนี้ป้าบัวก็ไปช่วยงานเขาอีก เช่นเคยค่ะ คงจะเสียกันเสียศพพรุ่งนี้เนาะ ก็ไม่ได้ถามเขาเลยไปก็ช่วยงานก็ช่วยแต่งาน <laughs> คืนนี้เป็นคืนที่สามแล้วก็คงจะเสียพรุ่งนี้แหละ ก็นำไปอันนี้นะเนาะ ที่นี่เขาจะเอาไว้สามคืนค่ะ วันนี้เมนูตอนเที่ยงเขาก็ทอดไก่ ทอดปีกไก่ตำส้มตำ อร่อยมากป้าบัวก็ล้างจานเสร็จก็กลับบ้าน กลับบ้านค่ะ ตอนเย็นนี่ก็นี่จะลาบหมูค่ะ นี่ อุ้ยเก็บพริกก่อน ว้าว พริกพริกพริกโอ้ยเก็บมะเขือก่อน มะเขือของชอบ ซุป ซุปก็ได้ <laughs> กินกับลาบกับอันนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าจะเก็บพริกโอ้ย ป้าจะเก็บพริก เก็บพริกไปกินกับลาบ ลูกโดดลูกโดด แดดค่ะวันนี้แดดเจ้เลย แดดเจมเจ้ อันนี้คงจะดำนี่ดำ ดำดำแบบนี้ ก็เอาไปล้างเอาใช่ไหม ล้างแล้วก็ตากแดดเหรอ <laughs> จะไปพอตากอะไรเนาะนิดเดียวเอง นี่นี่ อุ้ย เอื้อมไม่ถึงค่ะ นี่ก็คงจะเป็นขี้หนูอะไรนี่แหละเนาะหรือพริกอะไรก็ไม่รู้นี่ เขาขึ้นเอง อืม เอา โอ้ ลื่น ลื่นค่ะทุกคน ลื่นลื่นลื่น อุ้ยฝนไม่ตกก็เป็นแบบนี้แหละแห้งเกล้ง แห้งเกล้ง ในกระถางแห้งนะคะ แต่พื้นเนี่ยมันก็แฉะ เก็บมะเขือก่อน นี่ดู พริกกะเหรี่ยง นี่ป้าจะมาเก็บอันนี้ ผักเพลว ลาบแบบมันนอกเราเนาะใส่ผักเพลวใส่ผัก สะระเน่ ลาบหมู <coughs> ดูแห้งแห้ง พี่น้องพี่น้องแห้งจังเลยเอ้า <coughs> กระถางนี่ทำไมมันละเห็ดมาอยู่นี่ล่ะ <laughs> มันเป็นอะไรล่ะเนี่ย โอ้ ไหนไหน โอ้ นู่น <laughs> เขาติดไอ้ แผงโซลาร์เซลล์ เอ๊ะมันต้องมีอะไรสักอย่างเนาะนี่ กระถางนี่มันระเหตุมานี่ คือลูกชายเขารีวิว สินค้าลง ติ๊กต็อก เนาะนี่ เขาก็รีวิวเนี่ยค่ะโซลาร์เซลล์เนี่ย แผงโซลาร์เซลล์ ขออะไรเขาส่งมาให้เขาก็รีวิว โอ้ยว่ามันทำไมระเหตุมาอยู่ตรงนี้ มีคนขยับขยื่นมันนี่นา เนี่ยค่ะ นี่กลางคืนก็จะแจ้งอยู่ ข้างบ้านเราก็จะแจ้งค่ะ พริกกะเหรี่ยง นี่ กระเจี๊ยบมะเขือ เอาเอาดูดิ มันมีอะไรอีกโอ้ยผักกระถิน ผักกระถินผักกระถิน โอ้ไม่เอาผักกระถินนะ ไว้นี่แหละ นู่นมะเขือลูกนั้นใส่มงมงอยู่นั่น เก็บมะเขือก่อน นี่ ว้า เอ้ยนี่ อะไรนะ โอ้ย นึกชื่อไม่ค่อยออกผักขยงโอ้ยนี่ดูป้าก็เก็บกิน แบบนี้ นี่ เก็บกินแบบนี้เด้อพี่น้องจะได้เก็บกินได้เรื่อยๆนี่ไม่ได้หวานไว้ใหม่ หวานไว้ก็เก็บกินได้เรื่อยๆเนาะ นี่ พอแล้วค่ะ ประมาณนี้แหละ เก็บผัก ดูบรรยากาศ แดด แดดแจ่มแจ๋ว หญ้าก็รกเนาะมันแฉะแล้วมันก็รกเนาะ มันแฉะแล้วมันก็รก นี่ค่ะก็ลมวอยๆแล้วนะลมแบบเย็นๆแล้วนะ เนี่ยฝนก็จะตกอยู่กันยากับตุลานี่แหละถ้าฝนหยุดแล้วทีนี้ก็จะหนาวละทีเนี้ยบรรยากาศก็จะดีละปลายฝนต้นหนาวนี่ ค่ะบรรยากาศก็จะดีป้าบัวก็จะลื้อแถวนี้แหละ มันแห้งแล้วลื้อทำความสะอาดแล้วก็ปลูกผัก ปลูกผักไว้กิน จ้าป้าบัวก็ แค่นี้เนาะ เก็บผักไปใส่ลาบหมู ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ